กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่านไปเร็วๆหน่อยนะครับท่าน ชักช้าไม่ได้ครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตติดอยู่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะไม่ได้ มาบอกกล่าวอะไรครับผมจะมาบอกว่าจุดขายของเหรียญนี้ปีพ.ศ.นี้อยู่ตรงไหนนะครับท่านนี่ครับ มาดูครับ ลักษณะของเหรียญก็เช่นเดิมครับท่านเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดครับคิวเปอร์นิเคิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างครับก็เลยดำปีแบบนี้นะครับท่านไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกแน่นอนครับท่านจุดแรกที่จะรับซื้อใช่ไหมครับจะบอกเลยครับนี่ครับตรงกลางนี่ครับที่ ระหว่างคิวเปอร์นิเคิลกับสีทอง ต่อกันนี่ครับเนี่ยติดต่อกันนี่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีรอยแตกราวครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้แตกครับท่าน นี่ครับลักษณะในแบบนี้ครับนี่ครับแล้วมาดูด้านหลังครับนี่ครับยิ่งไปกันใหญ่นะครับนี่ไหมแตกใหญ่กว่าเดิมครับเนี่ยด้านหลังครับ นี่ครับคิวเปอร์นิเกิลกับสีทองนะครับถ้าล้างออกแล้วท่านจะเห็นเหรียญแบบ3ขอบทันทีเลยครับเพราะว่าสีทองจะมีอยู่2ขอบครับอยู่ตรงกลางนี้ครับ นี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยอักษรบิวพ.ศ. 2532ครับท่าน สำหรับปี 2532 นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน ในระดับ UNC ในเหรียญที่ปกตินั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ40 30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน พูดกลับไปกลับมาแล้วก็ผิดอยู่เรื่อยเลยครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับมี2จุดนะครับจุดหนึ่งคือจุดนี้ครับจุดที่2คือปี32นี่นะครับท่านถ้ามีแบบนี้ครับท่านจะได้ทันทีครับ100 200 บาทถึง300 บาทเลยนะครับ จบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านอยู่ดีมีความสุขทุกท่านนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญทุกวันนี้มันหายากขันควรแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านรีบหารีบเก็บ ให้ไวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญร.9นะครับ